สัญญาอะไรเงี้ยค่ะเหตุผล
อะไรนะครับทำ
เรื่องสัญญาค่ะทำไมไม่ต่อสัญญาคะ
<laughs> ทำไมไม่ต่อสัญคือ ตอนนี้ผม ก็เป็นนักแสดงอิสระครับผม
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆสาเหตุก็คืออยากจะ จริงๆตัวผมเองอะมีความฝันเยอะแล้วก็อยากจะลองทำงานในหลายๆรูปแบบ ซึ่ง ผมแล้วก็ประกบรู้สึกว่าการที่เราได้ เป็นนักแสดงอิสระมันก็จะทำให้เราได้เจองานในหลายๆรูปแบบมากขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับความฝันของผมแล้วก็ทีมของผมซึ่งนั่นก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ตัดสินใจ
จริงๆมันใช้กระบวนการในการตัดสินใจนานไหมกว่าเรา
นานก็นานครับผมนานมากๆนานมากๆมันก็คือ มันเป็นเรื่องของส่วนตัวมันเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยครับระหว่างผมกับหลายๆคนซึ่ง เราก็ คิดหนักครับผมคิดหนัก แต่พอคิดไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับผมในตอนนี้
เห็นว่ามีพูดคุยกับพี่ผู้ใหญ่เขาก็
อืม
พูดคุยครับพูดคุยก็คือพูดคุยกันเยอะเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆอย่างแรกผมอยากจะขอบคุณทางช่องสามมากๆแล้วก็ทางผู้ใหญ่ช่องสามมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีเขาคือมันก็ผมก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แหละอันนี้คือความจริงอะครับผม แล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ผมมั่นใจว่าทางผู้ใหญ่เข้าใจการตัดสินใจของผมแล้วผมก็ เข้าใจการตัดสินใจของผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะที่เทศบอกว่าความสัมพันธ์กับอันนี้แปลว่าอะไรนะ
ก็ความสัมพันธ์กับผมกับเพื่อนๆในช่องด้วยครับผมแล้ว
อ๋อหมาย
อ๋อความ
ก็
ถึงว่า
ผูกพัน
ความผูกพันห่นูภาษาไทยอ่ะ
ใช ความผูกพัน relationship
อ่า
yeah ความผูกพัน
understand
ความผูกพัน
ความผูกพัน
ใช่กับเพื่อนๆใน
อ๋อ ความผูกพัน
ค่ะ
เออ
ใช่
ก็เลยอาจจะทำให้ตัดสินใจนาน
จริงๆมีคุยกับเพื่อนมาปรึกษาในแก๊งในวังเราไหม
ถ้ามาก็ไม่ได้เอ้าก็ไม่ได้ปรึกษาครับผมคือมันก็at the end of the day มันก็คือการตัดสินใจของผมนี่แหละแต่ว่าได้คุยได้ ได้ก็คุยแหละแต่ไม่ได้ขอคำปรึกษาแค่แบบว่าเหมือนบอกให้ทราบมากกว่า
อืมอืมอืม แต่เทพรู้สึกไงว่าเราจากหลังจากที่จบ ซีรีส์ไอ้ละครแล้วมันก็เราก็กำลังมาด้วยแต่อยู่ดีเราก็ไม่ต่อสัญญาคนก็เลยตกใจ
อยู่กับโค
อืมก็เข้าใจว่าทำไมคนถึงตกใจครับผมแต่ว่า ผมก็อยากให้ทุกคน รู้ว่าผมยังไม่ได้หายไปไหนครับผมก็ยังทำงานในวงการนี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อยากจะฝากผลงานของผมให้กับทุกคนด้วยจริง
อืม
ประกอบกับมีละครเวทีกับพี่บอยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ๆใช่ครับมีละครเวทีครับผมก็คืออันธพาล2499ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผม
เออ
มันก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมที่ทำแบบ จริงจังครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
เห็นพี่บอยบอกว่าเราเข้าไป cast เองเลย
ใช่ครับเข้าไป cast เอง ก็คือ เขาก็มี ถามมาว่าสนใจหรือเปล่าผมก็ตอบว่าสนใจก็คือตามจริงเลยครับสนใจจริงๆแล้วก็ไป cast แบบปกติเลยครับผมก็คือเข้าไป cast ร้องเพลงแล้วก็ cast การแสดง แล้วในสุดท้ายเขาก็เลือกผมซึ่งผมก็ happy มากๆครับก็ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเล่น
อ่า อ่าพี่บอยออกปากบอกว่าเขาทึ่งในความสามารถของเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ ขอบคุณมากๆครับ พี่บอยแล้วก็ผมจะไม่ทำให้พี่บอยผิดหวังครับ
เออ เออเพราะหลายคนเรามองว่าพอละครเวทีจบหลายคนนึกว่าเราจะไปเซ็น
ใช่กับพี่บอย
สังกัดพี่บอย
พี่บอยจีบเข้าสังกัดหรือเปล่า
โหก็ยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นครับผม ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ต้องไปซ้อมละครเวทีเหมือนกันครับคือชีวิตประจำวันของผมตอนนี้คือมันอยู่กับละครเวทีหมดเลยผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตไกลขนาดนั้นก็อยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยแหละ
อืม ผมตกใจว่า
ว่าสมมติว่าใครมีงานอะไร
พี่ก็ไม่มีอนาคต พี่ดูไร้อนาคตมากตอนเนี้ย
ไม่
ใครมีงานให้ผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมก็พร้อมใช่ครับผมก็เราก็ต้องเอาตัวเองรอดเนาะ
อันนี้ ฝากร้านอยู่เหรอ อ่ะ อ่ะ ไม่งั้นพี่ถามว่าหลังจากละครเวทีเราจะเป็นนักแสดงอิสระต่อไปหรือว่าจะมีสังกัดเราตามความ
มี
ผมไม่มั่นใจเลยครับผมไม่มั่นใจจริงๆ
คิดเราอ่ะ
แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้ผมดีใจกับการตัดสินใจของผม ใช่
อืมเรามีความกังวลหรือมีความเก่งไหมกับความนักแสดงอิสระ
ก็มีจริงๆไม่ได้กังวลครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการที่เราอิสระเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่
ซึ่งสำหรับผมเห็นว่าผมยังใหม่อยู่ยังอายุน้อยอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะเป็นรุ่นพี่ในวันนี้ ซึ่งคือครั้งแรกนะที่ผมเป็นรุ่นพี่อ่ะ
อ่า
ผมก็ยังอยากจะ มีความเสี่ยง
อ่า
อยู่ครับ
อืมอ่ะแล้วโปรเจกต์เรากับอุ้มอ่ะ
ละครก่อนหน้านี
ครับผมโอ้เรื่องนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องถามผู้ใหญ่จริงๆครับผมเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลย
้ รอติดตามเนาะ
ต้องรอติดตาม
ซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมหรือว่ายังไง
ยังไม่ได้เปิดกล่องครับ
อ่ะแล้วพอตอนพี่ขอโทษแล้วพอตอนเราออกมาเราได้คุยไหมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ได้คุยเข้าละเอียดจริงจังครับเพราะว่า ในช่วงนั้นช่องก็ มีแผนของเขาผมก็มีแผนของผมก็คือไม่ได้คุยกันถึง detail มากขนาดนั้น แต่ว่าต้องไปถามทางผู้ใหญ่จริงๆครับผมก็รอรายละเอียดเหมือนกัน
อืม แต่เราก็จะมีคิวก็คือถ้าเขาดิวมาว่าให้มาโปรเจกต์
เรา ก็ไป
ก็ครับผมก็ มีคุยไว้แต่ก็ต้องรอดูว่าโอกาสมันมาเมื่อไหร่แล้วก็คิวมันจะลงยังไงเป็นยังไงบ้างครับยังไม่มั่นใจไม่ได้อยากจะ
เวลา พูดไปก่อน
รับปากใช่
แต่ว่าอนาคตก็กลับมาร่วมงานกับช่องสามได้เหมือนเดิม
โอ้ได้ยินดีเลยครับผมยินดี แล้วก็คุณอุ้มอิสยาเนี่ยก็อยู่ช่องสามครับผมก็ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขเลยครับ
อ่า
พูดถึงอุ้มก็ให้กำลังใจอุ้มเยอะไหมคะกับการสูญเสีย
ก็โอ้โหให้เยอะครับให้เยอะก็ เขาสำหรับเขามัน มันหลายๆอย่างเนาะที่ติดกันครับผมซึ่ง ผมก็พยายามอยู่ข้างเขาก็ชวนเขาไปกินข้าวแล้วก็ ประกบก็ชวนเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ด้วยครับผมก็พยายามอยู่กับเขาแล้วก็ ฝากเขาไว้กับทุกคนด้วย <laughs> คือเขาก็ต้องการความรักความช่วยเหลือในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
มันยิ่งทำให้เราต้องสนิทมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะหรือว่าไง
<laughs> ก็สนิทเหมือนเดิมครับผมสนิทเหมือนเดิมใช่แต่ผมอยากจะขอทุกๆคนมาคุยกันเรื่องสินค้านิดนึงไหม
เรื่องงาน อ๋อ อ่ะสรุปก็คือว่าเดี๋ยวหนูจะถอดเสื้อ
ใช่ครับผมจะ
เอาเนี่ยเอาให้เหมือนในโฆษณานะ
อ่า มีไหม summer จะมีแบบ
เราเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องดูหน่อย
ครูจารย์ครู
อ่ะ
ผมเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องดูเหรอ
ใช่น้องได้ทำตามแบบไงเพราะเราโฆษณาเรามาก่อนยกแขน
ก็ประมาณนี้ครับเอาเบาๆนะครับ
เออ
ก็ได้กลิ่นไหมครับ
ไม่ได้กิน
อ๋อไม่ได้กลิ่น
ไม่เห็นภาพ
แต่หอมเนาะ
ไม่เอาอย่างนี้
หอมเนาะ
body เราก็ดี six pack เราก็มีเราจะถ่ายเซ็กซี่ไหม
เออเอาเลยเออ
summer นี้อ่ะ
เออก็ครับผม
ค่ะอ้าวถ่ายพยักหน้าด้วย
รอดูครับรอดู
คุณนี่มีแล้วถ่าย
อ๋อแสดงว่า
ผมก็มีใน
ไปแล้ว
IG ผมไม่เห็นกดไลค์
ไม่แบบเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเงี้ยกดไลค์อยู่ค่ะกดไลค์อยู่
ไม่พี่เห็นในไอจีพี่อยากเห็นด้วยตาที่ตาเนื้อเนี่ย
อ๋อ
อ๋องั้นก็ไปดูอีกทีก็ได้ครับ
<laughs> ไม่จะมี plan ไหมคะถ่ายแบบ summer อะไรเงี้ย
ซัมเมอร์นี้เราแบบว่าร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซัมเมอร์นี้ก็น่าจะร้อนครับ สงกรานต์ก็ร้อนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอดูแต่ก็น่าจะมี
ค่ะ อ่า เอาฝากติดตามเนาะอ่า
อ่า
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามผลงานของผมไว้ ล่าสุดก็จะมี2อันธพาล2499ละครเวทีครับทางราชดาลัยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ครับ
หมดแล้ว